หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง
แซ่บบ่
แซ่บที่สุดในโลกเลยค่ะ 10 บาททุกอย่างค่ะ
โอ้ มีหลายอย่างตัวเนี่ย 10 บาททุกอย่าง
ตับ หมูปิ้งสดๆ นะคะ หมูปิ้งนมสดค่ะ แหนมปิ้งค่ะ ข้าวเหนียว 10 บาทค่ะ
โอเค
เจ๊อุ้มค่ะ
เจ๊อุ้มหมูปิ้งครับ ของตาเด้
ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่
ข้าวจี่จักบาทครับ จักบาท ถุงจักบาท
20 บาท
20 บาทครับ
20 บาทค่ะ
20 บาท โอ้ เป็นตาแซ่บ ของยายกะ ขนมครก 20 บาทคือกัน
คนแคะค่ะ แคะขนมครก
คนแคะขนมครกครับ 20 บาทเนาะยายเนาะ เจ๊ชื่นเด้ เจ๊ชื่น มีหยังแน่
สวยจ้า มีกะทิสวยๆ
มีกะทิสวยๆ นี่ครับ นี่ ข้าวกล่อง กล่องละ 30 มีกะทิเด้
มีกะทิ 30 จ้า
30 ของเจ๊เด้เนี่ยบาดนี้
ของเจ๊บะหมี่เกี๊ยวจ้า
บะหมี่เกี๊ยว ก๋วยจั๊บ โจ๊กเนาะ 30 บาทคือกันเนาะครับ